เรื่องนี้ขอบอกต่อ ช่วงเวลาของเรื่องนี้ขอบอกต่อนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่นิตาจะมีแขกค่ะ มาแนะนำนะคะเรื่องราวในชีวิต เพราะว่าบางท่านเนี่ยก็จะเป็นบุคคลนะคะที่เติบโตแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนหรือว่าชีวิตที่มีมาได้นะวันนี้เนี่ยเกิดจากหนังสือ เกิดจากการอ่าน หรือจะเป็นเรื่องราวของสมาคมมูลนิธิดีๆที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเกิดจากการอ่านกับหนังสือนะคะ แล้วก็รวมไปถึงโครงการดีๆที่อยากให้คุณคุณได้รับรู้กันด้วยนะคะ มีมาฝากกันหลากหลายแน่นอนค่ะ เรื่องนี้ขอบอกต่อนะคะ และตั้งแต่ได้รับโจทย์มากับการทำหน้าที่นะคะในชั่วโมงนักอ่าน นิตานึกถึงคุณครูท่านนี้เข้ามาในหัวเลยนะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับท่านหลายๆครั้งนะคะ ท่านเป็นผู้ที่เติบโตมากับครอบครัวนักอ่านจริงๆ และก็รักการอ่านมากๆ จนทุกวันนี้นะคะ อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะ คอยผลักดันให้ทุกๆคนให้ทุกๆบ้าน ให้คุณแม่คุณลูกได้มีหนังสือดีๆ ได้อ่านกันนะคะ ท่านเป็นพี่เป็นเพื่อน เป็นคุณลุง เป็นคุณอา เป็นคุณน้า เป็นคุณครู เป็นคนในครอบครัวนะคะ ที่หลายๆคนนะคะ มีท่านอยู่แล้วก็อุ่นใจ และก็รวมถึงเป็นความสุขของครอบครัวด้วยค่ะ
ที่สำคัญติดตามผลงานนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกๆบ้านจะมีหนังสือของคุณครูนะคะ เอาไว้อ่านให้ลูกหลานฟัง หรือแม้กระทั่งคอยติดตามตลอดนะคะ ว่าจะมีผลงานใหม่ๆอะไรออกมา ได้เห็นเด็กๆนะคะ ได้ร้องเพลงตามคุณครูด้วย และยิ่งช่วงเวลานี้นะคะ อยู่ในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า คุณครูก็ยังไม่หยุดนะคะ ยังมีการสอนออนไลน์กับคุณครูด้วยกัน หรือแม้กระทั่งการไลฟ์สดนะคะ ที่จะมาร้องเพลงทักทายกับเด็กๆกันด้วยนะคะ และตอนนี้ท่านอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คุณครูตุ๊บปองเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปนะคะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ดำเนินรายการและสวัสดีผู้ฟังทุกคน สวัสดี สวัสดี แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอกับฉันมาพบกัน สวัสดี สวัสดี
เพลงประจำเลยนะคะ ที่จะได้ยินกันเป็นประจำ จริงๆตอนนี้คุณครูได้เจอกับเด็กๆ ได้เจอกับคุณครูที่มาอบรมผ่านทางออนไลน์กันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ก็เจอกันหน้าจอ เดือน เดือนที่ผ่านมา เดือน เดือนเกิดก่อน
ค่ะ
เดือนเกิดกรกฎาเนี่ยมีหนังสือใหม่ออกสองเล่ม
ค่ะ
เป็นชุดนักสำรวจน้อย ซึ่งภูมิใจมาก เป็นชีวิตของตัวเองเลย ตุ๊บปองนักสำรวจน้อย
ค่ะ
สองเรื่องที่ออกมาก็จะเป็นตุ๊บปองคิดดีๆ กับฮัดเชย <laughs> ก็คือสมัยเด็กๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนชนบท เป็นเด็กบ้านนอก
ค่ะ
ไม่มีน้ำไม่มีไฟนะ แต่บ้านเราเนี่ยมีหนังสือ แล้วแม่เป็นคุณครูพ่อเป็นหมอ ที่ก็จะแหย่ให้เราเนี่ยคิด
อืม
อย่างเช่นในเรื่องของฮัดเชยเนี่ย ก็คือวันหนึ่งเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์จริงในชีวิตเลยนะ วันหนึ่งเนี่ยตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
แม่ก็เสิร์ฟข้าวต้มตอนเช้า แล้วพ่อก็เหยาะพริกไทย แล้วเราก็จาม
อืม
แล้วเราก็เอ๊ะ เออ แม่ก็จาม พ่อก็จาม พี่ตุ๊กติ๊กก็จาม หมาก็ยังจามเลย แมวก็ยังเคยเห็นว่าจาม แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ ต้นไม้จามหรือเปล่า เราก็เลย
หือ
เออ ต้นไม้จามไหมเนาะ เพราะมันมีชีวิต สิ่งที่มันเติบโตแม่ก็สอนเราว่า ทุกอย่างที่มันเติบโตได้แสดงว่ามันมีชีวิต ทุกอย่างมีชีวิตที่เราพูดมาทั้งหมดคือชีวิต แต่ว่าต้นไม้จามเปล่าอ่ะ เราก็เริ่มเลย <laughs> ก็ไปดึงขนไก่ปัดบ้านปัดฝุ่นของแม่มา แล้วก็ไปแหย่ที่ต้นไม้ ไปแหย่ที่ดอกไม้ มันก็ไม่จาม ไปเอาแป้งฝุ่นสมัยก่อนใช่ไหม แป้งเย็นๆนั่นแหละ เอามาเหยาะเหยาะเหยาะ ก็ไม่จาม ไม่ฮัดเชย สุดท้ายก็เลยวิ่งไปเอา เพราะเมื่อเช้าเนี่ยเราฮัดเชยเพราะว่าพริกไทย เราก็เลยไปเอาพริกไทยมาลองเหยาะดูบ้าง
ค่ะ
แต่บังเอิญลมมันมา
อืม <chuckles>
<laughs> กลายเป็นต้นไม้ไม่ฮัดเชย
ค่ะ
แต่เรานะเชย
อา เฉยแทน
นี่อย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่ผาดแผลง แต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่ามันตอบคำถามว่าเด็กคือนักวิทยาศาสตร์น้อยจริงๆ และอีกเรื่องหนึ่งอย่างคิดดีๆเนี่ยก็คือเราไปเดินไปดูต้นไม้ที่บ้านเราก็จะมีอย่างหน้าบ้านก็จะมีต้นดอกเข็ม
อืม ค่ะ
ก็จะมีต้นชบาอะไรเงี้ย แล้วเราก็เราชอบมากคือไปดึงดอกเข็มเคยหรือเปล่าลูกใครเคยบ้าง ไปดึงดอกเข็มแล้วก็ดูดน้ำหวานน่ะ
เคยค่ะ ตอนเด็ก ๆ เลย ใช่เลย
นั่นแหละ นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็บอกแม่ว่า ตอนนั้นแม่กับพ่อเนี่ยก็บอกแม่ว่า โอ้เราอยากเด็ดดอกไม้สักดอกหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
แม่ก็ไม่ได้ว่าเรานะ พ่อก็ไม่ได้ว่าเรานะ แต่พ่อกับแม่ถามเราบอกว่า ตอนนั้นพ่อถามว่า ไอ้ ไอ้หนูแกคิดดีๆที่บ้านเราเนี่ย พ่อจะเรียกไอ้หนู ไอ้หนูแกคิดดีๆนะ ถ้าแกดึงดอกไม้หนึ่งดอก มีใครบ้างที่ไม่มีอาหารกิน เราก็เออเนาะ เพราะผีเสื้อกินเกสรดอกไม้ ผึ้งก็กินเกสรดอกไม้ ถ้าเราดึงดอกไม้หนึ่งดอก ผึ้งผีเสื้อไม่มีข้าวกิน เหมือนเราไม่มีข้าวกิน ไม่มีอาหารกิน แล้วพ่อก็บอกว่า
อืม
ถ้าไอ้หนูถ้าแกเด็ดใบไม้หนึ่งใบ แกลองคิดซิว่าใครไม่มีที่อยู่ เออเราก็เนาะ
ค่ะ
หนอนเนี่ยต้องอาศัยใบไม้อะ ถ้าเราดึงใบไม้ออกมาหนึ่งใบเนี่ย แสดงว่าหนอนบางตัวก็จะไม่มีที่อยู่ และพ่อก็ตอบไปว่า
อืม
ถ้าแกดึงต้นไม้ทั้งต้นออกมานะ ไส้เดือนไม่มีงานทำเลย
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ ไม่ดึงต้นไม้ ไม่เด็ดดอกไม้ เพราะว่าพ่อสอนให้เราคิด แม่สอนให้เราคิด แล้วเราคิดได้เอง อันนี้ก็จะเป็นชุดนักสำรวจน้อยที่ออกมาตั้งใจจะออกตอนงานวันเกิด
อืม
ก็คือจะมีตุ๊บปอง Birthday Party เหมือนทุกปีที่ศูนย์หนังสือจุฬา แต่ปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่มี ปีที่แล้วยังมีนะ
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังมีตุ๊บปอง Birthday Party
ค่ะ
แต่ปีนี้เนี่ยไม่มี เฉลี่ยแล้วก็ปีละสัก สิบสอง เรื่อง ปีนี้จะเหลือ สิบสอง เล่ม เพราะว่า สถานการณ์อย่างนี้เนาะ
ค่ะ ตั้งแต่คุณครูเขียนหนังสือมานี่น่าจะมีเป็นแบบเป็นร้อย ๆ ไหมคะ?
สองร้อย กว่าเรื่อง
สองร้อย กว่าเรื่อง
อ่า ถ้าจำไม่ผิดคือ สองร้อยสิบเก้า แล้วได้รางวัลเนี่ย
ค่ะ
สองร้อยเก้า พลาดไปแค่สิบเล่ม
โอ้
<laughs>
สุดยอด คุณครูขา อย่างงี้เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก ๆ ที่เหมือนคุณพ่อสอน คุณแม่สอนให้เราเรียนรู้
ใช่เลย
มันเป็นแรงบันดาลใจอะไรที่เราจะแบบกลายมาเป็นคนเขียน เป็นนักเขียน เป็นนักเล่านิทานแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยแม่เป็นคุณครู แม่สอนปหนึ่ง สมัยก่อนเนี่ยครูคนหนึ่งต้องสอนทั้งชั้นนะ โรงเรียนวัดกระบังมังคลารามพิสารประชาสรรค์เนี่ย โรงเรียน <laughs> สมัยก่อนที่เราเรียนให้หลับตานึกนะ
ค่ะ
พิษณุโลก
อืม
แล้วก็ถ้าเดินทางโดยรถยนต์ก็ประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบ กิโลที่จะเข้าหมู่บ้านแฝกแควน้อย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเดินทางโดยรถไฟก็จะมีสามสถานีรถไฟ
ค่ะ
จากพิษณุโลกมีบ้านตูมเต็งหนามแล้วมาถึงบ้านแควน้อย
ค่ะ
มหัศจรรย์มาก บ้านเราเนี่ยคือแม่เนี่ยนะ
อืม
บ้านเรามีพี่เลี้ยงคนละคนคอยดูแลเรา แม่มีลูกเก้าคนเสียชีวิตไปคนหนึ่งก็แปดคน
ค่ะ โอ้โฮเยอะมาก
เราก็มีพี่เลี้ยงคอยดูแล
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่แม่ไม่เคยให้พี่เลี้ยงทำให้เลย คือหนึ่งอาหารของลูก
ค่ะ
แม่ต้องลงทำอาหารให้เอง แล้วแม่นะมหัศจรรย์มาก แม่สอนพี่มาแล้วพี่ก็จำมาจนถึงบัดนี้เวลาอยู่กับเด็กๆ อาหารเป็นเรื่องรสนิยม แม่จะไม่ทำอาหารเมนูเดียวแล้วเคี้ยวทั้งครัว ไม่ใช่
อืม
แม่ต้องถามคนนี้อยากกินอะไร วันนี้อยากกินอะไร แล้วก็มหัศจรรย์มาก แม่ก็ทำทุกอย่าง บางวันเรามีห้าอย่างหกอย่างอยู่บนโต๊ะ
ค่ะ
ตาม ตามความชอบของเรา นี่คือเรื่องอาหาร
อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่แม่ไม่เคยให้พี่เลี้ยงทำแทนแม่เลย ก็คือทุกคืนก่อนนอนเนี่ย แม่จะเล่านิทานให้เราฟัง อันนี้คือเป็นสิ่งที่แม่ทำ
อืม
เป็นภาพจำของเราเลย เราจะแย่งกันไปซุกจักแร้แม่ตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าใครซุก
<chuckles>
พี่นี่นะ คือมหัศจรรย์มาก สมัยก่อนพี่คิดขนาดนี้นะ เราต้องซุกจักแร้ด้านซ้าย เพราะได้ยินเสียงเต้นของหัวใจแม่
<chuckles> ค่ะ
เออ แล้วเราเป็นคนขี้อ้อน มีคนแซวเรานี่แหละว่าเราเป็นแมวสีสวาท
ค่ะ
เราต้องเป็นคนที่แบบนุงนางนัวเนีย
อืม
แล้วเราก็จะอยู่ใกล้ๆแม่
ค่ะ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่แม่ทำโดยที่แม่ไม่เคยให้ใครแทนเลย ทุกวันตอนเย็นเนี่ย
อืม
บ้านเราจะมีเป็นเรือนไม้สองชั้นใหญ่ หน้าบ้านก็จะมี บ้านเราเรียกลูกกรงอ่ะ ที่มันมีระเบียงอ่ะ
ค่ะ
ระเบียงออกไป แม่ก็จะให้เรานอนระเนระนาดอยู่นั้น แล้วแม่ก็เล่านิทานและอ่าน เพราะกลางคืนไม่มีแสงไฟ
อืม
บ้านเราใช้ตะเกียงสมัยก่อนนะ
ค่ะ
คิดว่าผู้ฟังหลายคนควรจะรู้จัก เป็นตะเกียงเจ้าพายุที่ตะเกียงแสงไฟใหญ่ๆจ้าๆมากอ่ะ นั่นแหละบ้านเราอ่ะ
ค่ะ
เพราะแม่ลูกเยอะไง แม่ก็จะเล่านิทานและอ่านหนังสือให้ฟัง
อืม
แล้วสิ่งสำคัญที่สุดพ่อก็มหัศจรรย์มาก พ่อเป็นดาราประกอบชายยอดเยี่ยม แม่เป็นดารานำหญิงยอดเยี่ยม
<chuckles> ค่ะ
พ่อก็จะเป็นคนที่สนับสนุนพวกเรามาก ให้หลับตานึกเอา เอาอายุพี่ปองเป็นหลักนะ
ค่ะ
อายุพี่ปองนี่หกสิบปี
โอ้
เมื่อหกสิบปีที่แล้วนะ บ้านเรามีนิตยสาร บ้านเรามีวารสาร
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยพ่อไปสมัครเป็นสมาชิกหนังสือใน ในจังหวัดนะ ก็คือเบบี้ หนูจ๋า ตุ๊กตา ชัยพฤกษ์การ์ตูน ชัยพฤกษ์วิทยาศาสตร์ แล้วหลับตานึกเมื่อหกสิบปีที่แล้ว
อือฮึ
พ่อเป็นคนที่ภาษาดีมาก ภาษาอังกฤษดีมาก แม่ภาษาไทยดีมาก พ่อเนี่ยสมัครสมาชิก Student Weekly ให้พวกเรา แล้วก็ดูจริตไปไหม
ค่ะ ตอนเด็กทันค่ะ <chuckles>
อ้าวตายแล้วอายุคงไม่ไกลกันเท่าไหร่ <laughs> อ๋อเหรอ
หลายสิบอยู่ค่ะ <chuckles> แต่โรงเรียนมี Student Weekly ค่ะ
เสร็จแล้ว นั่นแหละบ้านเราเนี่ยพ่อสมัครสมาชิกแล้วก็ทุกวันตอนเช้าเราจะวิ่งไปที่สถานีรถไฟเพราะมันจะสลับกันมาไง
ค่ะ
ส่วนพี่เลี้ยงเรานะพี่เลี้ยงเราเนี่ยตาดวนเยปุ่นพี่ทุเรียนพี่ประโยชน์ตาโถพี่แป๊วพี่แจ๋วเนี่ยก็จะมีสตรีสารจะมีทานตะวันบางกอกแม่ก็ให้ทุกคนอ่านหนังสือพ่อก็ให้ทุกคนอ่านหนังสือ
โอ้โฮ
นี่พอหนังสือมาปุ๊บทุกคนนึกออกไหมเรายังอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ก่อนที่เราจะได้ฟังเนี่ยอ่าพอมาถึงปุ๊บเนี่ยพี่ๆเขาก็จะอ่านกันก่อนเขาต้องอ่านให้ลงปากก่อนก่อนที่จะอ่านให้เราฟังฉะนั้น
อืม
เราก็อยากจะอ่านหนังสือให้ได้เร็วๆเราจะได้อ่านหนังสือเองนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอ่านหนังสือได้เร็วมาก
ค่ะ
ก็คือทุกคนอ่านหนังสือได้เร็วมากแล้วก็บ้านเราเนี่ยชอบภาษาไทยทุกคนทั้งแปดคนของลูกแม่นะรู้ไหมภาษาไทยเก่งหมดเลยพี่ชายพี่ที่เรียนหมอภาษาไทยก็เก่งมากเขียนกราบเขียนกลเก่งทุกคนที่บ้านเรา
ค่ะ โอ้โฮ ปลูกฝังจริง ๆ
ใช่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีแม่ชอบแซวเราแม่ก็จะเย้าเราตลอดว่าตุ๊บปองนี่เป็นช่างไม่มีคนอื่นนะมีตุ๊บปองคนเดียวนั่นแหละเป็นช่างคือช่างจำนันจา
ช่างซัก <laughs> ค่ะ
<laughs> เวลารู้แล้วเนี่ยก็จะต้องเอาไปเล่าฉะนั้นเวลาที่เราอืยู่ป
อ ม
สี่ใช่ไหมแม่สอนป หนึ่งเราก็จะเอาหนังสือที่เราอ่านได้แล้วนี่แหละชัยพฤกษ์การ์ตูนชัยพฤกษ์วิทยาศาสตร์โปรเกรสเด็กก้าวหน้าไปอ่านให้น้องๆป หนึ่งห้องแม่ฟังแล้วเวลาฟังมาเรื่อยๆฟังมาเรื่อยๆแม่เล่านิทานให้เราฟัง
อืม ค่ะ
เรามีหนังสืออ่านตอนนั้นพี่อยู่ป ห้าถ้าจำไม่ผิดนะอายุประมาณสิบเอ็ด สิบสองอ่ะพี่อยู่ปห้าคือพี่เนี่ยแม่พี่นะสิ่งหนึ่งที่เป็นวิถีที่แม่สอนพวกเราแม่ไม่เคยดุเราตรงๆนะอย่างเช่นพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบถนิมพิมพาภรณ์มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือมีสตังค์ไม่ได้ต้องซื้อแหวนอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
<laughs> นึกออกไหมต้องไปซื้อโบผูกผม
แต่งตัวสวยตลอดค่ะ
ใช่ใช่เป็นคนอย่างนั้นจริตมาทางนี้ไง
<chuckles> ค่ะ
แม่ก็บอกว่าถนิมพิมพาภรณ์นะมันเป็นของประดับนอกกายไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิตแม่ก็จะเล่าหนังสือให้เราฟังก็คือไก่ได้พลอยนิทานอีสป
ค่ะ
ไก่ได้พลอยอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนที่แม่ชอบว่าเราพ่อก็ชอบดุเราว่าเราเนี่ยเสียงเท่าฟ้าหน้าเท่ากลองเป็นคนที่ว่าเสียงดังมาก
<chuckles> ค่ะ
และเป็นคนที่จริตส่วนตัวคือรู้หมิ่นเล่าเมตรนึกออกไหมคือเป็นคนที่แบบว่าถ้ารู้อะไรเรื่องนิดนึงนี่เนี่ยเราจะเล่าเป็นตุเป็นตะแล้วทุกคนก็จะชอบฟังเราเล่ามากเลยเวลาเราใส่อะไรลงไปในเรื่องที่เราเล่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แม่ก็จะบอกเราเราอยู่ในชุมชนเนี่ยครอบครัวที่เป็นพ่อเป็นหมอแม่เป็นคุณครูเนี่ย
ค่ะ
คนในชุมชนพร้อมจะเชื่อ
ใช่ อืม
แม่ก็เล่านิทานให้เราฟังเรื่องหนึ่งคือกระต่ายตื่นตูมเป็นนิทานชาดกสมัยก่อนเนาะแม่ก็บอกว่าไอ้หนูแกจำเอาไว้เลยนะ
ค่ะ
เราพูดอะไรเนี่ยคนในชุมชนเนี่ยคนในบ้านแควน้อยพร้อมจะเชื่อฉะนั้นจะพูดอะไรต้องมั่นใจว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้นพี่ก็ต้องใจกระต่ายตื่นตูมมากแล้วก็เราเป็นคนอ่านใช่ไหมแล้วแม่เล่าให้ฟังก่อนพอแม่เล่าให้ฟังเราก็อ่านพยายามอ่านหนังสือให้เร็วที่สุดเราอ่านหนังสือได้ตั้งแต่ปหนึ่งที่ยังไม่ขึ้นปหนึ่งด้วยซ้ำเราพยายามอ่านหนังสือสะกดกาลันเนี่ยเรามาอ่านแล้วก็พอละอ่านเสร็จปุ๊บก็ไปเล่าอย่างที่บอกไปเล่าให้น้องๆฟังแล้ววันหนึ่งก็อยากเขียนตอนนั้นอายุประมาณปห้าเนี่ยอายุสิบเอ็ด
อืม ค่ะ ค่ะ
สิบสองเองเราก็เขียนกระต่ายตื่นตูมเป็นเรื่องที่โดนใจมากพี่ปองเขียนนะพี่ปองไม่เคยรู้เลยนะว่าสิ่งที่เขียนมันเป็นจารีตของกลโบราณมันออกมาโดยที่เราไม่รู้เลยเพราะมันอยู่ในเนื้อตัวเราบ้านพี่ใช่ไหมพี่เลี้ยงประจำตัวพี่ชื่อว่านางพุธดอกกุหลาบ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งยายพุธเนี่ยก็จะชอบไปดูลิเกมากชอบไปดูลำตัดมากพี่ก็จะได้อานิสงส์อันประเสริฐที่ยายพุธก็จะพาเราไปดูด้วย
อืม ค่ะ
ลำตัดเพลงชอยเพลงเกี่ยวข้าวลิเกเข้ามาอยู่ในเนื้อตัวเราโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยวันนั้นพี่เขียนหนังสือกระต่ายตื่นตูมนะพี่เขียนอย่างนี้กระรอกกระแตตัวตุ่นวิ่งชุนละมุนกระแตะกระเตาะกระโดดกระดุงกระดุงหัวเราะตีพุงในป่าละเมาะฉับพลันเสียงตูมดังก้องทุกตัวจ้องมองหลังป่าละเมาะเห็นกระต่ายตะโกนหน้าตื่นอย่ามัวแต่ยืนต้องตีต้องเคาะเร็วๆอย่าช้ารีบหนีฟ้าถล่มตูมที่ป่าละเมาะ
อืม
ซึ่งทุกคนมหัศจรรย์มากว่าเด็กปห้าอายุสิบเอ็ดสิบสองปีเนี่ยทำไมเขียนได้ขนาดนี้เพราะว่า
ทำไมได้ขนาดนี้ ค่ะ
เราก็ได้มาจากเพลงเกี่ยวข้าวเพลงฉ่อยนี่แหละลองลองดูนะจารีตของเพลงเนี่ยพี่ไม่เคยรู้เลยนะว่าเป็นกลโบราณแต่มันพรั่งพรูออกมาโดยที่พี่ก็ไม่รู้เลย
ค่ะ
เออเงเงเออเงชะเออเงเงชะเออเงเงยเฮเอาเฮกระรอกกระแตตัวตุ่นวิ่งชุนละมุนกระแตะกระเตาะเฮเอาเฮกระโดดกระดุงกระดุงหัวเราะตีพุงในป่าละเมาะเฮเอาเฮเฮนี่ไงคือมันเป็นจารีตของเพลงโบราณโดยที่พี่ไม่รู้เลยนี่เป็นหนังสือเล่มแรกที่ตุ๊ปองเขียนแล้วก็เอามาเขียนในในท้องตลาดเนี่ยก็เป็นหนังสือที่ออกมาเป็นเล่มที่สองของชีวิตนักเขียน
สุดยอด ค่ะ
นี่แหละคือแรงบันดาลใจของของครอบครัวที่สร้างเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ให้เติบใหญ่ในใจเรามาตลอดเลย
สนุกมาก นี่เป็นการตอกย้ำว่าที่พี่ตุ๊บปองเองตั้งมูลนิธิมาในเรื่องของการอ่าน
ใช่ถูกจริต
เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเลยใช่ไหมคะ ที่ต้องปลูกฝังกันตั้งแต่เด็ก
ใช่พี่ปอง ใช่อ่ะสมาคมผู้จัดพิมพ์เป็นคนตั้งแล้วพี่ก็มาเป็นกรรมการผู้จัดการคนแรกลาออกจากที่เก่ามาเลยนะเพราะว่า
ค่ะ
มันจริตเราเลยอ่ะคืออย่างนี้พี่อยากให้เด็ก ไทยเนี่ยนะมีเครื่องมือดีๆในการพัฒนาแล้วบ้านเราเนี่ยใช้หนังสือแล้วมันเกิดผล
ค่ะ
เราก็อยากจะใช้หนังสือเป็นเครื่องมือแล้วก็โชคดีมากที่เราเริ่มทำงานกันปีสี่หกเราไปเอาโครงการหนังสือเล่มแรกภาคพื้นที่ประเทศอังกฤษของคุณแวนดี้คูลิ่งเนี่ยเอามาทำในประเทศไทยพี่ลงทุกจังหวัดเลยนะพี่ลงเองด้วยนะไปลงไปกอดเด็กๆไปอ่านหนังสือให้พ่อแม่ฟังสอนพ่อแม่อ่านหนังสือกับลูกพี่มีความสุขมากเพราะความสุขในใจของเราเนี่ยเป็นความสุขเล็กๆในใจเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลยนะที่เราหย่อนเมล็ดพันธุ์การอ่านเอาไว้ในใจของเด็กทั่วประเทศนี่แหละคือที่มาของตุ๊บปองเราชอบภาษาไทยก็เพราะแม่มีมีกุศโลบายสมัยก่อนนะเวลาแม่พูดกับเรานะอย่างเช่นปอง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 
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
แม่ผันวรรณยุกต์ให้เรา
ค่ะ
เล่นกับเราวันนี้กินขอไข่ในเล้าเอามาทำเป็นไข่ดาวนี่คือทำให้เราเข้าใจภาษาแล้วก็รักภาษาโดยเนียนๆเลยนี่คือแม่
ค่ะ
และบ้านเราทุกคนชอบภาษาไทยทั้งแปดคนเลยนะ
ดีจัง ค่ะ
เป็นหมอหมอฟันเป็นหมอเป็นสาธารณสุขเป็นพยาบาลเป็นนักกฎหมายเป็นคุณครูล้วนแล้วแต่รักภาษาไทยทั้งนั้นเลยและทุกคนเนี่ยภาษาดีมากภาษาดีมากทุกคนพี่ปองคนเดียวตุ๊บปองคนเดียวเนี่ยที่เอามาทำมาหากิน
อืม
<laughs>
มีความรู้สึกว่า เริ่ม เราสั่งสมมาตั้งแต่เล็ก ๆ นะคะ เริ่มเขียนเรื่องแรกตอน
ใช่เลย
ป. ห้า ทำมาจน หกสิบ เนี่ยค่ะเคยมีวันไหนที่มันเบื่อ
อ่ะ
เคยมีวันไหนที่รู้สึกว่า
ไม่มีเลย
เขียนไม่ออก อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยช่วงโควิดเนี่ยรู้ไหมพี่ก็จะเขียนนิทานโควิดก็คือพี่ก็เขียนแล้วก็โพสต์ใน Facebook ของพี่เป็นนิทานหน้าเดียว Plan for Kids ก็ทำภาพประกอบให้ครูก็เอาไปปริ้นเป็นใบงานให้เด็กๆก็ส่งไปพี่ก็มีความสุขมากที่ได้ทำพี่ก็เขียนหนังสือตลอดทุกวันตอนเช้าตื่นตอนเช้าก็อ่านหนังสือเขียนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
จะออกไหมจะได้เป็นหนังสือไหมก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ออกมาเป็นหนังสือ
ค่ะ ที่แน่ ๆ หนูตื่นเช้ามาหนูจะได้รับคำคมจากคุณพี่ตุ๊บปองทุกเช้า คือโพสต์มาปุ๊บ
<laughs>
แล้ว แล้วบางวันก็มีความรู้สึกว่า ทำไมพี่มานั่งอยู่ในใจเรา ทำไมมันคำนี้เลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกเช้านะคะ
อันนั้นคือสิ่งทุกทุกคำรู้ไหม
ค่ะ
เป็นทุกคำที่แม่พี่สอน
อ
แล้วพี่ก็จะมาทบทวนตัวเราว่าที่ผ่านมาแม่เคยสอนอะไรเราบ้างสมัยก่อนเป็นคำแม่สอน
ืม ค่ะ
พี่เนี่ยเขียนคำแม่สอนแล้วก็โพสต์ใน Facebook นี่แหละพอตอนหลังมี ไลน์ ใช่ไหมก็เปลี่ยนจากคำแม่สอนเป็นอรุณสวัสดิ์จ้ะก็ขบคิดว่าในแต่ละวันเนี่ยแม่แม่จะเตือนอะไรเรา
ค่ะ ค่ะ
ล้วนแล้วแต่เป็นคำเตือนของแม่ทั้งนั้นที่กระตุกจิตเราอย่างเช่นไม่สอดรู้เรื่องของใครไม่สู่รู้เรื่องของเขาใจเราก็เย็นและเป็นสุขถ้าเราไม่ร้อนรนไปรู้เรื่องของคนอื่นนะใจเราก็เย็นแล้วเราก็เป็นสุขนี่คือสิ่งที่แม่สอนแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราเก็บดีเอาไว้กับตัวแบบคนถือดียึดดีถือดีนะความดีมันก็อยู่แค่ตัวเราคนเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเราได้บอกใครอีกคนนึงความดีจะเริ่มเป็นสองตอนนี้ก็มีโซเชียลเนาะพอเราโพสต์ในโซเชียลคนก็อ่านก็กลายเป็นความดีที่เรามีอยู่ไม่ใช่ถือดีไม่ได้ยึดดีอยู่คนเดียวแต่มันกระจายดีไปทั่ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นคือเป้าหมายของแม่เลยที่แม่อยากให้เราเป็นอย่างนั้น
สุดยอดมากค่ะ พี่ตุ๊กปองค่ะ แล้วตอนเนี้ยค่ะ โลกมันก็เหมือนกับเราอะอยู่กับมือถือเด็กเล็ก ๆ อะค่ะ พ่อแม่บางทีก็จะได้ไม่งอแง
อ่า
เอามือถือไป <chuckles>
คือสิ่งที่ห่วงมาก ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ เอาเด็กเล็กก่อน เด็กห้าปีแรกของชีวิตเนี่ย มันเป็นการเซตชีวิตทั้งชีวิต เด็กต้องเรียนรู้จากคนไม่ใช่เครื่อง เด็กต้องเรียนรู้จากคน เรียนรู้จากพ่อแม่ และที่สำคัญคือถ้าคนเป็นคนใจเย็น หรือถ้าเราเอาหนังสือที่มันเป็นของเย็นให้เด็กอยู่ในมือเด็กเนี่ย เด็กก็จะมีความเย็น แต่ถ้าเราอยู่กับความร้อน เครื่องใช้ไฟฟ้า มันก็มีโอกาสที่เด็กจะร้อน อ๋อ วันก่อนพี่เพิ่ง พี่เพิ่งเล่าเรื่องนี้นะ แล้วพี่ก็สะท้อนใจพี่มากเลย เวลาพี่ไป ไปไหนก็ตามพี่มักจะมีหนังสือของพี่ไปด้วย ตอนนี้พี่ก็จะมีหนังสือลูกลิงเข้าใจโควิดแล้วนะ แล้วไปเจอใครเนี่ย
ค่ะ
เจอเด็กๆ พี่ก็จะแจกหมดเลย เมื่อวันก่อนพี่ไปหาหมอ
อืม
แล้วก็เจอแม่คนหนึ่งก็จำพี่ปองได้ เขาก็เข้ามาทักคุณครูเข้ามาทัก
ค่ะ
แล้วเราก็ให้หนังสือ รู้ไหม พอเราให้หนังสือลูกเนี่ยเอามือลูบเหมือนหน้าจออ่ะ ไม่เปิดหนังสือแต่เขาลูบเหมือนสไลด์อ่ะ
เข้าใจว่า อ๋อ เป็น
เออ เราสะท้อนใจมากเลย แล้วเราก็ต้องกอดแม่ก็ไม่ได้เนาะ เพราะตอนนี้ต้องระยะห่าง
ค่ะ
ก็ได้แต่สอนเขาว่าให้เอาหนังสือนี้นะไป หนังสืออันนี้พี่ก็จะบอกเสมอนะ เวลาพี่ให้หนังสือกับเด็กๆ เวลาพี่เจอทั่วไปพี่จะให้หนังสือตลอดเลย ก็จะบอกแม่ว่าหนังสือนี้ไม่ใช่ของแม่นะ หนังสือนี้ลุงตุ๊บปองให้หลานๆ ให้เด็กเป็นของลูกนะ หนังสือขาดใจลูกต้องไม่ขาด เราก็ยังพลาดทำหนังสือขาดเลย ฉะนั้นหนังสือขาดไม่ใช่เป็นประเด็นหนึ่งที่แม่จะมาดุด่าว่ากล่าวลูกนะ สอนลูก
ค่ะ
เมื่อพลาดแล้วทำขาดแล้วก็สอนลูกให้เปิดใหม่ทำใหม่อย่างถูกต้องและถนอมหนังสือ พี่ก็จะบอกตลอดเลย
อืม
อันนี้แหละก็เป็นอานิสงส์อันประเสริฐ ก็หวังว่าลูกไก่จะเกิดเป็นดาว
อืม ค่ะ แต่พี่ตุ๊กปองค่ะ ตอนเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ อะ จริง ๆ เหมือนทุก ๆ คนน่ะค่ะ อาจจะแบบด้วยวิถีชีวิต เราอาจจะไม่ได้มีเวลาชั่วโมงพิเศษ ๆ ที่จะได้แบบมาเล่านิทานให้กับลูกฟัง หรือแม้กระทั่งตอนนี้ลูก ๆ เรียนออนไลน์ คุณพ่อคุณแม่นี่ก็คือหัวฟูแบบไม่ไหวแล้ว
อืม
เมื่อไหร่จะเปิดโรงเรียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราจะสร้างเวลาพิเศษ ๆ แบบนั้น หรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ที่แบบ ฉันก็เหมือนเติบโตมาโดยไม่ได้อยู่กับหนังสือ ไม่ได้อ่านหนังสือ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อ่านให้ฟัง
อ่ะต้องบอก
ฉันจะทำยังไง อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้นะ เวลาที่ใครถาม วันนั้นมีคนสัมภาษณ์พี่ปองเหมือนกันนี่แหละ พี่ปองก็จะบอกว่าโควิดเนี่ยนะ
ค่ะ
ขอให้ใช้ช่วงโควิดทำชีวิตให้โต ไม่ติดไม่ตาย ชีวิตมา โควิดมาทำให้ชีวิตเราโต เช่นสมัยก่อนเราใช้ชีวิตแบบโลกโลกลวกลวกเร็วๆ เรามีเวลามากขึ้นตอนนี้ เราก็ใช้เวลาอยู่กับลูกมากขึ้น
ค่ะ
ถึงลูกเรียนออนไลน์ก็อยู่ในสายตา เราอาจจะประกบลูกบ้างเป็นระยะระยะ กินดี อ๋อ มีเวลาเตรียมอาหารให้ลูก ช่วงเวลาต้องเซต เช่นกินอาหารแม่ต้องเตรียมอาหารจะสั่งอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็มีเวลากินกินอาหารด้วยกัน บ้านพี่ปองเนี่ยช่วงเวลาที่สำคัญมากของเราคือช่วงเวลากินอาหารด้วยกัน
ค่ะ
ตอนเช้าเราต่างคนต่างต้องไปโรงเรียน พี่เนี่ยต้องเข้าไปเรียนอำเภอพรหมพิรามที่ต้องนั่งรถไฟไปตอนเช้า แต่สิ่งหนึ่งคือทุกเย็นเราต้องตั้งโต๊ะกินด้วยกัน เสาร์อาทิตย์เรากินด้วยกัน เป็นช่วงเวลาของการที่เราจะพูดดีต่อกันให้กำลังใจกัน โดยที่ไม่มีการดุด่าว่ากล่าวหรือนินทาใครในวงเด็ดขาด นั่นคือกติกาของแม่ ไม่พูดถึงคนอื่นเด็ดขาด
ค่ะ
เราจะอยู่ในกล่องของเรา แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนทำได้ เว้นแต่ว่าคุณจะทำหรือเปล่า อย่าบอกว่าทำไม่ได้ คือก่อนนอนส่งลูกเข้านอน ด้วยเพลงกล่อมสักเพลงหนึ่ง หรือลูบหลังลูก เล่านิทานให้ลูกฟังสักเรื่อง อย่าบอกว่าเราไม่มีนิทานในชีวิตเรา เรามีเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ฟื้นและเอากลับมาใช้กับลูก
ค่ะ
ก่อนนอนส่งลูกให้หลับตาอย่างมีความสุขในอ้อมกอด ไม่ใช่นั่งดูโทรทัศน์ ไม่ใช่นั่งเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ให้ลูกหลับไปในขณะที่พ่อก็ยังอยู่หน้าจอแม่ก็ยังอยู่หน้าจอติดละครไม่ได้
ค่ะ
พ่อแม่เองต้องสละความสุขส่วนตนมาสร้างความสุขให้กับลูก พี่ขอแค่ห้าปีแรกของชีวิตนะ
อืม
พี่ก็จะบอกตลอด
ค่ะ
ขอแค่ห้าปีแรกของชีวิต ถ้าห้าปีแรกของชีวิต แม่มีลูก ลูกมีแม่ พ่อมีลูก ลูกมีพ่อในช่วงห้าปีนี้นะ เวลาเขาเศร้าเขาวิ่งมากอด หากำลังใจได้ เวลาเขาทำผิดมีคนสอน เขาจะมีพ่อมีแม่ไปตลอดชีวิต
อืม
แต่ถ้าเกิดมีบ้างไม่มีบ้างในช่วงห้าปีทิ้งเขาเละๆละๆ เขาก็จะมีพ่อแม่บ้างเป็นบาง เป็นบางช่วงของชีวิต
ค่ะ
ฉะนั้นในช่วงของการเซต เซตสมองของเด็กในห้าปีแรกเนี่ย สมองโตไปเกือบ แปดสิบ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิต ถ้าเราไม่รีบช่วงชิง ไม่ใช่ทำไม่ได้นะ แต่ทำได้ยากมาก เพราะมันเลยเวลาไปแล้ว
ค่ะ
พี่คิดว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ที่ให้ใช้เวลาที่เรามีอยู่จัดการตัวเราเองให้ได้ ถึงแม้เราต้องทำงานออนไลน์ แต่ไม่ ไม่ ไม่ใช่ทำงานเต็มเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอน จัดเวลาให้กับลูกให้ได้
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าลูกสำคัญ แต่อย่าคิดเพียงแต่ว่างานสำคัญแล้วลูกสำคัญหรือเปล่าล่ะ ฉะนั้นงานสำคัญลูกก็สำคัญ ต้องจัดสัดส่วนเวลาให้ได้ และให้ดีด้วย
ค่ะ
โควิดถือเป็นช่วงเวลาที่ดี ที่พ่อแม่ลูกจะได้ทำอะไรดีๆด้วยกัน ในเวลาธรรมดาเราอาจจะมีเวลาให้กันน้อย
อืม
แต่ตอนนี้เรามีเวลาแล้ว ใช้เวลาเหล่านี้ให้มีคุณภาพ
ค่ะ
สร้างภาพจำของลูกให้เป็นภาพจำที่ดี
ที่สุดนะคะ
<laughs>
ตอนนี้เราสามารถติดตามผลงานของคุณครูตุ๊บปอง หรือว่าทางมูลนิธิ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณครูออกไป มอบหนังสือให้กับเด็ก ๆ ที่แบบ อย่างคุณแม่ที่อยู่ในเรือนจำ
ใช่
หลาย ๆ ที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามี
เรา ส
เรามีโครงการแม่ในคุกลูกในครรภ์ชวนกันอ่านหนังสือไม่ได้เข้าคุกมาปีเกือบสองปีแล้วแต่พี่จะส่งก็ก็ข้อมูลทางกรมราชทัณฑ์ก็น่ารักมากก็เห็นความสำคัญก็จะทุกไตรมาสเราก็จะมาดูว่ามีแม่ใหม่เข้ากี่คนและมีแม่เก่ากี่คนเราจะทำข้อมูลเอาไว้แม่คนใหม่เนี่ยเราก็จะให้หนังสือสองเล่มตั้งไข่ล้มกับกล่อมลูกน้อยแล้วก็ครั้งต่อๆไปในในไตรมาสต่อๆไปเราก็จะให้เล่มใหม่ครั้งละหนึ่งเล่ม
ค่ะ ค่ะ
เรามีโครงการคืนพ่อจากคุกให้ลูกคืนสุขให้บ้านตอนซึ่งซึ่งต่างกันนะแม่ในคุกลูกในครรภ์เนี่ยก็คือผู้ต้องขังหญิงที่อาจจะอยู่ยาวอย่างระยองเนี่ยอยู่หลายปี
ค่ะ
เราทำที่ระยองสระบุรีเอ่อพิษณุโลกเชียงรายและกรุงเทพก็มีหญิงกลางและหญิงทนส่วนพ่อในคุกก็คือพ่อที่ตอนติดคุกเนี่ยเขาอาจจะติดไม่ไม่นานมากอาจจะเป็นยาเสพติดที่ไม่ได้มากตอนติดเนี่ยภรรยาเพิ่งคลอดลูกและยังอยู่ในวัยปฐมวัยเราก็จะให้หนังสือพ่อสามเล่มวันที่เขาออกจากคุกเนี่ยเขาก็จะมีหนังสือไปอยู่กับลูกของเขาแล้วเราก็มีกิจกรรมอ่านได้อ่านดีอ่านทุกวี่ทุกวันในสถานสงเคราะห์อยู่
ค่ะ
หกเจ็ด แห่งตอนนี้ก็เด็กที่พลัดที่นาคาที่อยู่ถูกแรงเหวี่ยงจากครอบครัวก็มาอยู่ในสถานสงเคราะห์เด็กและเยาวชนและคนพิการพี่ก็ทำอยู่ประมาณเจ็ดแห่ง
ค่ะ
แล้วก็อ่านได้อ่านดีในโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ทำทั้งหมดเบ็ดเสร็จประมาณตั้งหกสิบแห่งตอนนี้
โอ้ ค่ะ
ทั่วประเทศก็ใช้วิธีการส่งทางไปรษณีย์เอา
โอ้ น่าสนับสนุนมาก <chuckles> ค่ะ เราสามารถไปติดตามได้ หรือว่าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับมูลนิธินะคะ ที่จะแบ่งปันให้กับเด็ก ๆ แบบนี้กับทางคุณพี่ตุ๊บปองได้
ยินดีครับก็ตามพี่ได้ที่เพจตุ๊บปองตุ๊บปอง Facebook ตุ๊บปองเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปและ YouTube ที่พี่ปองเล่าท่องร้องเล่นนี่แหละก็เป็น YouTube ช่องตุ๊บปอง YouTube Channel ช่องตุ๊บปองแล้วก็มีเพจมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กแล้วก็ YouTube ช่องหนังสือดีเพื่อเด็กก็จะมีตัวอย่างในพื้นที่ที่เขาอ่านหนังสือกับเด็กๆทุกคนก็จะได้เป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะ ดีใจที่คนไทยมีพี่ตุ๊บปอง <chuckles>
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
จริง ๆ แล้วรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะแบบมีช่องยูทูบนะ อาจจะแบบพร้อมหน้าพร้อมตามาร้องเพลงสวัสดีกับพี่ตุ๊บปองไปพร้อม ๆ กับลูกก็ได้ จะได้เรียนรู้ไปกับพี่ตุ๊บปองด้วย
ทุกเย็นวันเสาร์ตอนหนึ่งทุ่มที่ Facebook ตุ๊บปองเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปพี่ไลฟ์สดมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ทุกสัปดาห์สมัยก่อนทุกวันนะตอนโควิดแรกๆแต่ตอนนี้เป็นสัปดาห์ละครั้งเสาร์เวลาหนึ่งทุ่ม
มาเจอกัน
ค่ะ
ค่ะ
หน้าจอ
วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะเป็น
ยินดีปรีดาปราโมทย์
เป็นช่วงเวลาสั้น ๆ ที่แบบ โอ้โฮ อยากมีต่อยาว ๆ มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้แล้วมีความสุขไปกับคุณพี่ตุ๊บปองตลอด ๆ นะคะ เป็นคุณครูของหนูจริง ๆ นะคะ
ขอบคุณครับ
กขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่
อย่าลืมนะคะไปติดตามกันสำหรับเพจตุ๊บปองตุ๊บปอง ตุ๊บปองเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปและที่เพจมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กค่ะ รวมไปถึงนะคะ รักกดไลค์ให้กำลังใจกดแชร์ YouTube Channel ช่องหนังสือดีเพื่อเด็กนะคะ ดูรายการดีๆสำหรับเด็กๆค่ะ รายการอ่านท่องร้องเล่นกับลุงตุ๊บปอง ลุงตุ๊บปองอ่านลูกลิงอารมณ์ดีนะคะ ที่จะมาอยู่เคียงข้างกันกับทุกๆครอบครัวนะคะ ท่านเป็นผลผลิตจากครอบครัวที่รักการอ่านค่ะ และปัจจุบันก็เป็นนักเขียนหนังสือสำหรับเด็กที่จะทำให้พ่อแม่ลูกมีความสุขร่วมกันในโลกผ่านตัวหนังสือด้วยนะคะ เรื่องนี้ขอบอกต่อ